สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Soraya Aussie Station นะคะ วันนี้พามา ชมสวนแล้วก็ แนะนำวิธีปลูก ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดก็มีอยู่2,000อันนี้ข้าวโพด พันธุ์ข้าวเหนียวนะคะ นี่ก็คือแช่น้ำรวมไว้มีผักบุ้ง มีฟักทอง แล้วก็ถั่ว คือทุกอย่างที่เราจะปลูกเราต้องแช่น้ำไว้ก่อน ให้เม็ดเขาอิ่มน้ำก็คือไม่ต้องท่วมนะคะก็คือน้ำอย่างเงี้ย จะทำให้เมล็ดเขางอกไว งอก 100% ด้วยถ้าเราใช้เม็ดแห้งลงไปบางทีพวกมดพวกแมงอะไรกินอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้รอดยาก จะขึ้น 100% เลยอันนี้ก็คือ เราก็เตรียมดินอย่างนี้นะคะ เตรียมดินมา เราจะใส่ไป2เมล็ด เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเราเอาหัวเขาลง เอาหัวลงไปเลย เนี่ย เอาหัวเขาลงไป2เมล็ดนะคะ ก็กลบดิน เราก็วางไว้ตรงนี้จะเป็นหัวสปริงเกอร์ เขาจะมีน้ำ หล่อเลี้ยงตลอดเนี่ยค่ะเวลาเขางอกเขาก็จะงอกออกมาอย่างนี้ เป็น2ต้น เราก็เอาลงปลูก ก็คืออย่างนี้นะคะ เมื่อเขาแข็งแรงเขาก็จะออกมาอย่างนี้ อันนี้จะเป็นพันธุ์ สีม่วง เมล็ดสีม่วงตัวนี้จะเป็นสีขาวก็คือสังเกตจากลำต้นนะคะ สังเกตจากลำต้นเขาถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นพันธุ์ข้าวโพดสีม่วง ถ้าเป็นสีขาวอย่างนี้จะเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวสีขาว จะแตกต่างกัน ความแข็งแรงงอก 100% เนี่ยค่ะ ที่ตำไว้ในคลิปก่อนๆก็คือเขาก็งอกออกมาพร้อมที่จะลงกระถางปลูกเรียบร้อย เนี่ยค่ะ ไม่นานเขาก็จะงอกออกมา เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ คืองอก 100% ดิฉันจะไม่เน้นแยกปลูกว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์อะไรก็คือใส่รวมกันไปเลย บางกระถางมันจะมีเมล็ดของขึ้นช่ายนะคะเนี่ย ขึ้นช่ายไทยเขาก็จะงอกอยู่ตรง ในดินที่เราเอาลงปลูกก็คือเราจะได้2เด้ง3เด้งก็ว่ากันไป นะคะ งอก 100% เลย ถ้าเพื่อนๆเอาลงดินปลูก บางทีมดแมลงเขาจะกัดกิน พันธุ์สีขาวพันธุ์สีม่วง เนี่ยค่ะ ก็คือถ้าเรามี เมล็ดพันธุ์ทุกอย่างเราแช่น้ำแล้วก็เอามาปลูก แช่ก็ไม่ต้องนานประมาณ30 นาที เขาจมน้ำเขาไม่ลอยก็แปลว่าได้การละ ทุกอย่าง เหมือนเมล็ดฟักทองเงี้ยค่ะ เขาก็จะงอกขึ้นมา เขาจะเติบโตไวงอกไว ภายในอาทิตย์เดียวเขาก็งอกละ เพราะว่า น้ำจะช่วยกระตุ้นให้เขาเติบโต เดี๋ยวเราไป ลงปลูกกันเลยนะคะ อันนี้ขอเป็นต้นนี้ละกัน เพราะเขาโต เราจะได้ ต้น ขึ้นช่ายด้วยนะคะนี่ค่ะ ต้นขึ้นช่ายอยู่ในตรงนี้ ก็คืออะไรงอก ขึ้นมาเราก็จับปลูกหมด ผสมกันไป ตามมาเลยนะคะ เราก็ปลูกตรงหัวมุมนี้ ค่ะเอาเสียมมา ตรงนี้ก็จะมีพวกต้นผักบุ้ง ต้นพริก เราก็ ปลูกรวมกันไปเลย ดินตรงนี้ก็คือเราไปซื้อดินสำเร็จรูปนะคะ จะมีโปรตีนหัวอาหารของเขาเรียบร้อย เขาปรุงมาให้เราเรียบร้อยละ ดินดำดี เนี่ยค่ะมันจะมี ปุ๋ยเมล็ดปุ๋ยอยู่ ในดินค่ะ ลองปลูกให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ เนี่ย พลาสติกแม้แต่รากยังเป็น สี เม็ดข้าวก่ำเลย ไลเบอรี่ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดู รากเดินดีมาก เดินดี 100% ตัวนี้ก็คือปลูกใส่อันนั้นมะพร้าว เนี่ยค่ะ แม้แต่รากก็ยังเป็นสีม่วงเอาลงดินเลย กดให้แน่นๆสักหน่อย ต้นข้าวโพดโต ต้นขึ้นช่ายก็ต้องโตตาม เราก็ได้กิน เพราะเรามีต้นใหญ่เขาก็แก่ไปเราก็มี ปลูกกินไปเรื่อยๆตลอดปี นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยรดน้ำเพราะว่าตรงนี้มีสปริงเกอร์อยู่แล้ว ง่ายๆนะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ Soraya Aussie Station ก็ขอจบ การปลูก ข้าวโพด ลงในกระถางเล็กๆโชคดีมีความสุขค่ะรวยๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบาย